ขวาครับวนขวา
อ่า ตองหนึ่งพาเดินก่อนครับแน่ ตองหนึ่งนี้เป็นลูกของ แก้วฟ้านะครับ แก้วฟ้าตอนนี้ก็อยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับ นี่เห็นไหมครับ พอมี ตัวเดินนำก็เดินตามได้นี่คือลักษณะของควายไทย
วันนี้อากาศเย็นอาจจะเดินยากนิดนึงนะครับ
สังเกตดูถ้าเวลาควายเป็นฝูงนะหมอ เวลานอนเขาจะหันก้นไว้ตรงกลางหันหน้าออกทั้งหมดเป็นการป้องกันภัยให้แก่กัน สังเกตดูได้
เป็นการระวังภัย
ใช่ครับ เขาจะดูแลกันควายเป็นสัตว์ที่รักฝูง นะครับ
ยังมีสัญชาตญาณของสัตว์ป่าอยู่
ใช่ครับ โดยธรรมชาติถ้าเราปล่อยทุ่งสังเกตดูนะครับ ตัวที่เป็นจ่าฝูงถ้าไปทุ่งไหนก่อนจ่าฝูงจะนำก่อน แต่ถ้าเกิดทุ่งเดิมๆเนี่ย จ่าฝูงจะอยู่ข้างหลัง คอยดู ภัยต่างๆให้แก่ควายในฝูงนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ นะครับ
เป็นลักษณะของ ยังมีสัญชาตญาณของสัตว์ป่า
ใช่ครับ
คือมีการระวังตัวนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันฉลาดนั่นแหละครับ
มันฉลาดครับ โบราณเขาปล่อยควายไปเลี้ยงกลางทุ่งเป็นร้อยๆตัวนะ โดยเฉพาะฤดูการเก็บเกี่ยว แล้วตอนเย็นควายจะกลับบ้านใครบ้านมัน
ครับ
แล้วก็อยู่เสาใครเสามันด้วย ถ้าเกิดผูกกับเสา นี่คือความฉลาดของควาย
จะอยู่เสาเดิมๆแล้วปัจจุบันนี้มีคอกควายมีโรงเรือนเลี้ยงนะครับไม่ค่อยได้ปล่อย
ครับ พร้อมแล้วนะครับ เชิญในเวทีครับตัดสินครับ
ฮัลโหล ครับก็ ในรุ่น ควายเผือกหรือว่ารุ่นใหญ่นะครับทั้งสองตัวก็ถ้าดูภาพรวมแล้วทั้งสองตัวก็มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน ก็ดีกันคนละอย่างนะครับก็พอดูในส่วนหน้า ในส่วนของ หน้าผากวงเขา หรือดั้งหรือ ในส่วนหัวนะครับส่วนหัวถือว่าใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน ในส่วนหัวนะครับส่วนของลำคอนะฮะลำคอก็ ใหญ่ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงความสมดุลของลำคอใกล้เคียงกัน แต่พอมาดูส่วนอกนะครับส่วนอกก็จะเบอร์111นะฮะ111ก็จะอกกว้างเต็มนะฮะดูดีกว่านะครับในส่วนของอกของเบอร์110ก็ ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าก็ยังความสมดุลความกว้างของอกและความสวยของ ช่วงอกที่มีลักษณะว่าเหมือนอกเป็ดนะครับอกที่สวยงามของควายเนี่ย ไม่ควรจะเหี่ยวนะหลายตัวมีลักษณะทางพันธุกรรมมันเหี่ยว แล้วบางคนถามว่าไอ้ที่เหี่ยวเนี่ยมันทำให้มันตึงได้ไหมไม่ได้ครับ เพราะเป็นสรีระประจำตัวของเขานะครับแต่พอดูขาหน้าช่วงขาหน้านี่เห็นชัดเจนนะครับความหนาของกีบความแข็งแรงของกีบเนี่ยเบอร์111ก็จะดูแข็งแรงนะฮะดูหนาดูแข็งแรงดูดีกว่าเบอร์110ข้อขาก็จะดูที่ความแข็งแรงนี่อาจจะไม่เท่านะครับ พอดูในส่วนของ ไหล่หน้านะฮะไหล่หน้าก็ถือว่าสมดุลใกล้เคียงกันนะครับไหล่หน้าคือช่วงตรงนี้จะเข้าสัมผัสยากนิดนึง ครับใส่ไหล่หน้าก็จะดูในช่วงนี้ครับ ช่วงไหล่หน้านะครับลำคอไหล่หน้าความสมดุลของลำคอไหล่หน้าถือว่าใกล้เคียงกันทั้งสองตัวนะครับสองตัวมีความใกล้เคียงกัน นะครับพอดูช่วงลำตัวนี่ ก็จะเห็น ค่อนข้างชัดนิดหนึ่งตรงที่ว่าเบอร์110จะมีความสูงที่เหนือกว่าและลำตัวก็จะ หนานะความหนาความลึกกว่า ต้องบอกพี่น้องเลยเดี๋ยวเป็นความรู้ด้วยกันนะครับความหนาของลำตัวเนี่ยคือหมายความว่า ความหนาคือความหนาของลำตัวคือ ฝั่งข้างซ้ายฝั่งขวาเนี่ยถ้ามีความกว้างมากก็ถือว่าหนามากนะครับส่วนความลึกของลำตัวก็จะเอาจากแนวเส้นสันหลังกับแนวพื้นท้องนี่คือความลึก นะครับตัวเบอร์110ก็จะมีทั้งความหนาและความลึกที่มากกว่าเบอร์111นะครับ พอมาดูช่วงอัณฑะนะอัณฑะลึงทั้งสองตัวถือว่าใกล้เคียงกัน ในช่วงเช้าเนี่ยอากาศเย็นเนี่ยจะหดๆคล้ายๆกันนะฮะในส่วนของอัณฑะนะแต่ลึงลักษณะองศาของลึงความสวยของลึงถือว่าดีทั้งคู่นะครับดีทั้งคู่ครับ พอดูในส่วนท้ายนะครับพอดูในส่วนท้ายเนี่ย ถือว่า2ตัวก็มีความใกล้เคียงกันแต่ในเบอร์110เนี่ยก็จะมีความโดดเด่นกว่าท้ายยก ลักษณะของกล้ามเนื้อท้ายก็จะดู เต็มกว้างนะฮะสะโพกของ การเก็บกระดูกข้างบนดีมากครับการเก็บกระดูกข้างบนดีมากแล้วก็ความกลมกลึงความใหญ่ของสะโพกความลึกเนื้อย้อยซอกขาหลังถือว่าเบอร์110จะมีความโดดเด่นมากกว่าเบอร์111นะครับส่วนของหาง ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับส่วนหางก็ใกล้เคียงแต่เพียงแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของโคนหางก็เบอร์111ก็จะดู ปิดรัดก้นสนิทกว่านิดนึงเท่านั้นเองนะครับ ก็หางยาวใกล้เคียงกันนะถือว่าใกล้เคียงกัน คราวนี้พอในส่วนของเรื่องควายเผือกนะครับ อย่างที่บอกว่าควายเผือก พิกเมนต์ หรือ สีถือว่ามีความสำคัญมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบทั้งสองตัว 110 กับ 111 เนี่ยก็จะเห็นชัดเจนนะครับด้วยสายตาว่าในเรื่องของตั้งแต่ เขาแล้วกันนะครับเขาเนี่ยเสี้ยนดำของ เบอร์ 110 จะน้อยกว่านะครับ ควายเผือกถ้าสวยงามเลยเนี่ยอย่างที่บอกถ้าจินตนาการให้เป็นตามเราจินตนาการเลยเนี่ยเราก็อยากเห็นควายเผือกที่ เขาก็เรียกเขาแก้วนะฮะภาษาชาวควายก็เรียกว่าเขาแก้วคือเขาเนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้ามีสีชมพูไม่มีดำแซมเลยนะคือว่าสุดยอดเลยนะถ้าเป็นไปได้แต่ในปัจจุบันก็อย่างที่บอกว่าควายเผือกเนี่ย ก็มีการพัฒนาไขว้กับสายดำควายดำบ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะควายเผือกในยุคปัจจุบันที่เราพัฒนากันมาได้เนี่ย ก็ยังมีเสี้ยนสีดำแซมอยู่ในเกือบทุกตัวนะครับน้อยนักที่เราจะเจอว่าเขานั้นนะไม่มีเสี้ยนดำแซมเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างเสี้ยนเขาของเบอร์ 10 กับ 111 เนี่ย 110 จะ มีเสี้ยนดำที่แซมน้อยกว่านะครับ พอดูส่วนช่วง ความเรื่องสีแล้วเนี่ยเรื่องเขาแล้วเนี่ยพอก็ดูต้องดูที่เล็บเท้าด้วย นะเล็บตีนควายทั้งสองตัวนะครับว่าเสี้ยนดำก็ถือว่าอันนี้ก็จะมีน้อยหน่อยตัวนี้ก็จะมีที่มากหน่อยใกล้เคียงอันนี้เสี้ยนดำเขาเยอะอันนี้เสี้ยนดำเขาน้อยนี่เสี้ยนดำที่เล็บเท้ามีแต่อันนี้ก็จะ มีสดใสกว่านะครับ จุดกระนี่สำคัญมากเลย จุดกระที่จมูกนะครับจุดกระที่จมูกกับจุดกระตามลำตัวอันนี้เป็นเรื่องของความสวยงามของลักษณะควายเผือกเลย อันนี้จะมีความแตกต่างกับควายดำนะครับว่า ควายเผือก ที่ ลักษณะดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดกระที่จมูกกับตามลำตัวเนี่ย จะ ต้อง ไม่มีหรือน้อยนะฮะถ้าละน้อยก็เป็นลักษณะที่ดีนะครับ ก็จะเห็นชัดเจนนะครับเบอร์ว่าตัว11อาจจะมีจุดกระที่ลำตัวที่มากกว่าตัว110และ110นี่ก็จะมีค่อนข้างน้อยนะครับ เผือกที่คนนิยมหรือเป็นลักษณะผิวพรรณที่ดี ก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าเผือกสำลีนะครับวันนี้จะใช้เวลานิดนึง ในการอธิบายเพราะควายเรามีไม่มากนะครับก็จะเป็นการให้ข้อมูลหรือให้ความรู้กับพี่น้องชาวควายไปด้วยนะครับ ลักษณะผิวของควายเผือกที่ดีนะครับ ก็จะต้องขนขาวผิวสีชมพู อันนี้ถือว่าเป็นผิวลักษณะที่ดีเรื่องการเลี้ยงดีนะครับ คืออย่างที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ยนะครับว่าควายเผือกเนี่ย ถ้าพี่น้องเข้าใจผิดและเลี้ยงแบบผิดพลาดเนี่ย เอาไปเลี้ยงขัง ใน คอกนะขังคอกยืนโรงเอาหญ้ามาเสิร์ฟเอาอาหารมาเสิร์ฟให้กินไม่ค่อยโดนแดดเนี่ยสีจะไม่เป็นสีนี้ สีจะออกสีหนังจะออกสี ส้มเข้มกว่านี้ นั่นคือควายที่ไม่โดนแดด หรือโดนแดดน้อยนะครับ ก็ทั้งสองตัวนะครับ ภาพรวมทั้งเรื่องของโครงสร้างด้วย เรื่องของสีผิวด้วยเรื่องของกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนะครับคณะกรรมการ3ท่านนะครับมีมติเห็นตรงกันว่า หมายเลข110ได้แชมป์ครับ หมายเลข111ได้ระดับที่2ครับ
ดีใจด้วยครับหมูขาวนะครับคว้าชัยไปครองในรุ่นนี้ วันนี้ครับหมูขาวลูกป่ากล้วยกับแม่ทอง จากทรัพย์เจริญสิริกิจฟาร์มหนองบัวลำพูและรองแชมป์เพชรนาคาครับลูกแก้วฟ้าจากแม่สายเพชรอุดร จากศรีคำว่าฟาร์มจังหวัดหนองคาย
ครับขอแสดงความยินดีกับควายทั้งสองตัวด้วยครับ
ก็
ในการนี้ขอเรียนเชิญ
ท่านประธาน